สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุบผู้จุกคนครับ ป้าพ่อแม่พี่น้องมาลงนาของผมเหมือนเดิมเหมือนเคยเนอะครับ ที่หาดเขียวๆนี่ครับผมได้ปลูกข้าวอีเตี้ย หรือว่าข้าวกอของฮกตำไปนะครับ ข้าวอีเตี้ยข้าวกอของฮกตำนี่เป็นบ่สูงนะครับ แก้ปัญหาข้าวล้มได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ก่อนี่ยังคือครับ แต่ก่อนี่ก่อใหญ่ๆเลยนะครับ ผมป้ามาพอครับนี่ครับพอครับ แต่ละต้นแต่ละก่อนะครับ นี่ครับพอครับ แต่ละเกาะนี่เจ๊นะครับ อย่างน้อยๆก็สามสิบห้า ต้นสี่สิบต้นขึ้นได้เลยนะครับ นะครับไม่พอครับข้างนี้นะครับนี่พอครับ แต่ละต้นแต่ละกอครับ อย่างใหญ่อย่างคือเลยนะครับนี่ บางคนว่ามันจะยุ่นก็มันจะเหย่าตรงไหนก็ครับบอกเป็นอย่างนะครับพอครับนี่พอเลยครับ เป็นรวงทุกต้นเลยนะครับ ได้เข้านักครับ แล้วก็ บ่อล่มบ่อเต้านะครับ แก้ปัญหาเข้าล่มได้เป็นอย่างดี ผมก็ปลูกทุกปีครับนี่พอเกาะนี่ครับเนาะ เกาะนี่อย่างน้อยๆก็ห้าสิบต้นปุ่นนะครับ ผมปลาพอตรงไหนครับบ่อยุ่นบ่อเน่าบ่อเสียครับ เป็นเป็นรวงทุกต้นเลยนะครับท่านเจนี่ครับ นี่ครับบางคนก็ห้องว่าข้าวอีเตี้ยบางคนก็ห้องว่า ข้าวกอขอหกตำนี่พอก่อครับนี่ ก่อเปิ้นป้าตัวยังคือเลยนี่ครับนี่ ยังคือยังคือเลยครับนี่ตัวโตผมไม่พี่น้อง ผมไม่พี่น้องต้องการพันธุ์ต้องการข้าวเจื้อ ก็มาซื้อที่บ้านผมได้นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับจะเก็บเกี่ยวนะครับ ผมอยู่บ้านกอน้อยตำบลหุกกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับก็มาซื้อที่บ้านผมได้เลยเนอะครับ ถ้าต้องการพันธุ์ข้าวอีเตี้ยไปปลูก ในปีหน้านะครับ เตรียมเมล็ดพันธุ์ไว้ก็มาซื้อบ้านผมได้ครับ ได้เข้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ข้าวอีเตี้ยนี่นะครับ เราแก้ปัญหาข้าวล้มได้เป็นอย่างดี เป็นข้าวเหนียวเน้อครับ เป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวนาปีนะครับ นี่อายุได้สองเดือนกว่าแล้วครับ นี่ครับพอหน้าตาครับ ความสูงนี่ก็ประมาณสี่สิบเซนติเมตรนะครับนี่ครับ สี่สิบห้าสิบเซนติเมตรนี่นะครับ บ่สูงครับ นี่ครับพอก็จะ สูงกว่าขนาดมาน้อยเดียวนะครับ ถ้าเปิดออกรวงแล้วผมจะทำคลิป ให้ผมแม่พี่น้องได้พอเห็นกำนะครับ ว่าต้นสูงแค่ไหนนะครับ ผมปลูกทุกปีครับ บอกเลยก็ได้ครับ สูงบ่เกินแปดสิบเซนติเมตรครับ สูงไม่เกินแปดสิบเซนติเมตร ครับ ผมให้พอต้นนะครับ นี่ครับพอเตอร์พอเตอร์ ก่อใหญ่ แล้วก็ บ่อเสียครับ ออกรวงทุกต้นเลยนะครับนี่ครับพอครับ ผมปลูกพื้นที่นี่ประมาณสี่ไร่ครับ แล้วต้องปุ่นนะครับ ที่หันขาวๆต้องปุ่นนะครับ ผมใส่ข้าวดอกขาวไว้ครับ วันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าวดอกขาวนี่ก็แก้ปัญหานาดอนได้นะครับ ต้องปุ่นผมรอปลูกพร้อม แปลงกาของผมครับเพราะว่าผมรับจ้างพ่อกาแล้วก็ นำไปปักดำให้ลูกก้าครับ ก็ต้องปลูก ข้าวดอกขาวครับปลูกปลายเดือนสิงหาได้ครับข้าวดอกขาวนะครับแต่ข้าวกอขอ เตี้ยนี่ครับ เป็นข้าวหน้าปีนะครับนี่นี่อายุได้สองเดือนปลายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับพอครับ อายุได้สองเดือนกว่าแล้ว งามๆเลยครับ นี่ครับพอครับ นะครับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเจ้าผู้ทุกคนนะครับเดี๋ยวคอยที่ตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็ ต้องการเข้า ต้องการพันเข้าก็มาซื้อที่บ้านผมได้นะครับ ข้าวอีเตี้ยแล้วข้าวกขหกสูงนะครับผมอยู่บ้านกน้อยตำบลหุกกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเนอะครับขอบคุณครับ